เอาละครับท่านผู้ชมครับ ขณะนี้ผมกับทีมงานกำลังจะขึ้นไปบนหอมังกร หอมังกรมีความสูงประมาณ สองร้อย กว่าเมตร ขณะนี้ไกด์สาวประจำท้องถิ่นก็บรรยายให้เราฟังว่า
龙塔塔高三百三十六米，是黑龙江省标志性的景观，
ทำไมต้องสร้างให้สูงขนาดนี้เขาบอกว่า
被国家旅游局评定为四 A 级的风景区，并获得三标一体管理体系认证。
หอมังกรนี้ให้ถือว่าเป็นความสำคัญของชาวฮาบินครับ
现在我们乘坐电梯将要到达是塔上一百八十
เอาละครับ ฟังสาวไกด์บรรยายหน่อยดีกว่าครับ
十一米之后呢，都是需要您步行走楼梯上塔。塔上一共是四个观景层，大概二十五米，能够走到二百零六米。全部游览完毕后，可以到一百八十一米乘电梯直接下到一楼。电梯的运行速度是每秒二点五米，运行时间需要七十二秒。在您上山的过程中，如果耳朵产生不舒服的感觉，可以做一下咀嚼或者。
ครับท่านผู้ชมครับเมื่อสักครู่ ไกด์สาวประจำลิฟต์ก็บรรยายให้ฟังว่า หอมังกรนี่ที่มาเป็นอย่างไรบ้างความสูงเท่าไหร่แล้วก็ขึ้นไปดูบนหอคอยมีอะไรบ้างที่น่าจะดู เรากำลังจะไปดูครับว่าหอคอยเนี่ย ค่อนข้างสูงครับสองร้อยกว่าเมตรนะฮะ บอกว่าเอ๊ะเรามาถึงตรงนี้แล้วถ้าเราไม่ขึ้นไปถึงสุดเลยเนี่ย มันก็คงจะไม่ถึงที่ฮาบินสละ ผมกับคุณฉลอมบอกเอ๊ะมันมีอีกชั้นหนึ่งนะที่จะต้องเดินขึ้นไปข้างบนเขาบอกว่าอย่างนั้นผมก็เลยเดินขึ้นไปครับนี่แหละครับเดินขึ้นไปข้างบนเพื่อจะไปดูนะวิว ทิวทัศน์ของพื้นที่ของเมืองฮาบินนี่แหละครับอาคารสูงครับเป็นโดมฮะสูงมาก พื้นที่ก็กว้างขวางพอสมควรนี่ผมกำลังจะให้ท่านผู้ชมดูว่านี่คือภาพ location เมืองฮาบินครับ เอาละครับผมบอกว่าไม่ไหวละกลับดีกว่าครับเห็นสักพักเดียวเนี่ยกลับดีกว่านะฮะก็เลยลงมาข้างล่าง เพื่อจะมาชม พื้นที่ข้างล่างว่ามีอะไรอีกไหมเขาบอกว่า ให้ลงไปข้างล่างแล้วจะไปดูอีกครับมีพิพิธภัณฑ์ฮะนี่ พิพิธภัณฑ์ต่างๆที่เขาไปขายอยู่ข้างล่าง วันนั้นท่านอธิบดีสมพงษ์ปองเกษมคุณฉลอมซื้อติดไม้ติดมือมาคนละชิ้นสองชิ้นครับนี่คือเขาเรียกว่าของฝากจากเมืองฮาบิน มา ข้างล่างอีกชั้นหนึ่งก็จะมีพิพิธภัณฑ์ไดโนเสาร์ พูดถึงไดโนเสาร์ที่ผมว่าในโลกของเราใบนี้มันคงจะมีอยู่ทั่วโลกแล้วครับ เห็นไหมครับที่จีนก็มีฮะประเทศไทยก็มีใช่ไหมครับที่แถวไหนล่ะขอนแก่นใช่ไหมฮะนั่นก็มีพิพิธภัณฑ์ เขาเรียกว่า เป็น พิพิธภัณฑ์ ไดโนเสาร์นะครับ นี่ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งผมพาท่านผู้ชมหลังจากนั้นเราก็คงจะต้องกลับแล้วครับฝนตกด้วยวันนั้นครับมีฝนตกมาแต่คณะพวกเราก็บอกว่าอ่ะไม่เป็นไรฝนก็ฝนไป เรานั่งรถจากหอคอย อ่าก็เรียกหอมังกรแล้วเนี่ยนะ เราก็จะมุ่งหน้าต่อไปครับถามว่าจะไปที่ไหน สาวไกด์คนนี้เขาบอกว่าน่ะอ่าดิฉันจะพาคุณไปเที่ยวอ่า ช้อปปิ้งหน่อยดีไหม เออพูดถึงเรื่องช้อปปิ้ง คนไทยเราเนี่ยไปที่ไหนก็ตามแต่ถ้าเราไม่มีช้อปปิ้งเนี่ยถือว่าแหมไม่สนุกเลย วันนั้นก็เรียกว่าฝนตกพรำๆนะฮะ นี่แหละครับนี่เราจะมาอีกศูนย์การค้าแห่งหนึ่ง ผมก็ไม่รู้ว่าที่ไหนเขาพาเราไปก็ไปครับ สาวไกด์บอกว่าไปเถอะนะเดี๋ยวจะพาไปดูอะไรที่มันท่านจะต้องกลับไปบ้านจะต้องมีของฝาก จากฮาบินเนี่ยไปฝากเพื่อนๆหรือญาติญาติได้ อ้าวเราก็บอกว่าอ้าวได้ก็ไปครับ
ทุกอย่างเลย
นี่แหละครับ เรียกว่าเป็นศูนย์การค้าในกลางใจเมืองฮาบิน ท่านทูตท่านอธิบดีสมพงษ์ ท่านยังแข็งแรงครับสองท่านเนี่ยนะฮะท่านทูตเนี่ยอายุต้องแปดสิบแล้วนะฮะท่านอธิบดีสมพงษ์ก็เกือบจะแปดสิบเหมือนกันเพราะเจ็ดสิบแปด เจ็ดสิบ เจ็ดสิบเจ็ด เจ็ดสิบแปดแล้วครับของท่านเนี่ยนะฮะก็ถือว่าท่าน ให้เกียรติกับพวกเราพาเรามาเที่ยวถือว่าเป็นความโชคดีของเรากับคุณฉลอมนะครับ นี่แหละครับคือพื้นที่ที่ผมกำลังจะ ไปดูที่ว่าเขาพาไปที่ไหน สาวไกด์เขาบอกว่าถ้าไปแล้วท่านต้องซื้อสินค้าเล็กน้อยนะเพื่อเอาไปฝากเพื่อนๆเอาละครับตรงนี้แหละ มันเป็นห้างใต้ดินครับ